นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับหมาบ้าน การละครั้งหนึ่งมีหมาป่าซึ่งแทบไม่มีอะไรจะกินเพราะพวกหมาในหมู่บ้านตื่นตัวและเฝ้าระวังอยู่เสมอ มันแทบไม่เหลืออะไรเลยนอกจากหนังหุ้มกระดูก นั่นทำให้มันสิ้นหวังเหลือเกินยามคิดถึงเรื่องนั้นขึ้นมา คืนหนึ่งหมาป่าบังเอิญเจอหมาบ้านอ้วนพี ซึ่งออกมาเดินเล่นไกลบ้านเกินไปหน่อย หมาป่าคงยินดีมากหากได้กินมันตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยทว่าหมาบ้านก็ดูแข็งแรงที่จะฝังเขี้ยวไว้บนตัวมัน หากคิดจะลองดีดังนั้นมันจึงพูดกับหมาบ้านอย่างนอบน้อม พร้อมยกยอรูปลักษณ์อันงดงาม ถ้าอยากได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเหมือนข้า เจ้าก็ทำได้หากต้องการ หมาบ้านตอบ ออกมาจากป่าที่เจ้าต้องอยู่อย่างแร้นแค้นเสียสิ ทำไมเจ้าถึงต้องต่อสู้ยิบตากว่าจะได้กินอาหารแต่ละคำ จงเอาอย่างข้าแล้วเจ้าจะได้อยู่อย่างสุขสบาย แล้วข้าต้องทำอะไรบ้าง หมาป่าถาม แทบไม่ต้องทำอะไรเลย หมาบ้านตอบ ก็แค่วิ่งไล่คนที่ถือไม้เห่าขอทาน และก็เลียแข้งเลียขาประจบคนที่อยู่ในบ้าน แค่นี้เจ้าก็จะได้กินอาหารทุกชนิดเป็นการตอบแทน กระดูกไก่เอ่ย เนื้อชั้นดีน้ำตาลเค้กและอื่นๆอีกเพียบนี่ยังไม่พูดถึงคำพูดดีๆแล้วก็ความรักใคร่เอ็นดูนะ หมาป่านึกเห็นภาพสวยงามของความสุขที่มันจะได้รับแล้วก็แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่แล้วมันก็สังเกตเห็นว่าขนบริเวณคอของเจ้าหมาหลุดหลุ่ยที่ผิวหนังก็มีรอยถลอก คอของเจ้าเป็นอะไรนะ ไม่มีอะไรนี่ เจ้าหมาตอบ ว่าไงนะ ไม่มีอะไรได้ไง อ้อ ก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเอง ได้โปรดบอกข้าทีเถิด บางทีเจ้าคงจะเห็นรอยปลอกคอซึ่งเอาไว้ล่ามโซ่ข้าน่ะ อะไรนะ โซ่งั้นหรือ หมาป่าร้อง ไม่ใช่ว่าเจ้าจะไปไหนก็ได้หรอกหรือ ก็ไม่เสมอไป แต่มันต่างกันตรงไหนล่ะ เจ้าหมาตอบ ต่างกันคนละโลกเลยละข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะได้อิ่มน้ำสำราญแค่ไหน และข้าคงไม่คิดจะแลกเนื้อนุ่มๆของแกะทุกตัวในโลกนี้กับรางวัลแบบนั้นแน่ ว่าแล้วหมาป่าก็วิ่งงอหาย เข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีสิ่งใดมีค่ามากไปกว่าอิสรภาพ พุทธภาษิตสติมาสุขเมทติ คนมีสติย่อมได้รับความสุข